สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง้องฟากันเพิดกันสูขคู่สูขข่คนวา่าจอยู่ในหลักกางประเทศขอยินดีตอนนับกระสู่ซ่องของเบาเกา้าสู่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยในสาหรับวันนี้ก็มาพบมาพ่อกับเบาเก้าตอนแรงๆพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็มาพบพ่อก,กับเบาเกา้าตอนหัวคำ่ำลงแรงพ่อแม่พี่น้องนะตอนนี้ก็ได้ตอนนี้หลังจากที่เบาเกา้าเอาทอ่อลงแล้วพี่น้องเนาะกระทั่งไอ้น้องเพื่อนก็หาขา้าวหาหน้ำสู้กินพี่น้องเย มีทางซอยจุแล้วกับตำมักหุงพี่น้อยเนาะอ๋อก็น่าแซ่บไปตาแซ่บลายทางเอื้อยทางไอ้เพิ่นให้กินกระลุกกุ๊กขั่วอยู่ตอนนี้กับพี่น้องเพิ่นอยู่ข้างในพี่น้องแล้วตอนนี้กันเนาะโดยอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องคงชิบว่ลายายห้างพ่อแม่พี่น้องไปทักทายสบายดีทางไอ้เพิ่นเลยพี่น้องไปกันเลยขับมาทางเรือนเพิ่นวันนี้กับพี่น้องยไปและทางท่อก็เอาเอาลงแล้วไปทีเรียบร้อยพี่น้องเลยคักคักคัก Ng hòn nắp, mèn hôn gà nóp, mèn gà day, long mua, head ain't phinoi. chắc nắm bông năm ván phinoi. Doi, bài đi, sợ bài đi. Ai sợ bài đi. Doi, à ừ. sợ bài đi. này sợ bài đi, sợ bài đi, sợ bài đi. bài đi, sợ mẹ đi. Doi, sợ bài đi. Doi, bài đi. บุ้มลงเลยพู้ใส่กระตกเลยพี่น้องเอยแดงแกวายไปตาแซ่บพี่น้อยมามามาพี่น้องมามาแซ่บแซบกันครับบ้กก่าเลยพี่น้อยมันนี่ก็ได้กรับหมู่กับคู่หลายคู่หลายคนพี่น้องเนาะโอ้ใส่กระถินมากกระถินพร้อมพี่น้องเฮ้ กินอยู่นี่เลยพี่น้อยมั้ยเศษๆกันเลยมันนี่พี่น้อยอ๋อตัหงอยขับงลงแรงมากับพี่น้องผู้บรรยากาศอ่าัวควายเข่าเฮือนเข,ข่าเฮือนเข่าซานเรียบร้อยลังอยูน่นอึนพี่น้นองเอ้ยโอ้หลายหลายหลาย Chị việc tam thảm sát bắn nọc bắn na không, khoang khoai con cäng con cäng phải nói, má má phi nông má, nói lo con ta ta

สดีนกอเสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีด้ยทุกคนมามามาพี่น้องมาแซ่บๆกันเลยพี่น so. ้องยว่าจถอลง้นอนแล้วีใจลายบากนเไดีว่ะีใจงพี่น้องก็ร้อกันมาแล้ว่ะ เอากระติกหมดเบียเดียวอติใช้น้ำเลยเอาแคเปืือยใ่ใใเล่น้ำติมใครเ็นกระเปื่อยแล้ไหมใ่รชนะบอกกราเนี่ยนี่พี่น้องตรงใส่สดน้ำแน่ตงสดน้ำแน่ยังคักพี่น้อยยังเทิเียวพี่น้อย น่วเดียวนั่นแลเ่กกระนเลยน้กับพอดีอู้จุเลยเห็นไหมพอดีอู้จุเลยเบน้สิ่งที่หลายคนเขาทาเขาทาบริกานโดนเลยพี่น้องตั้งห้องะไก้อ บายพี s. <S ่น้องเลยทำงาน้กศเอาถอลงทางเงินขอพี่น้อเลยยบวกีกงอมาลยคนกับทางปก้าวแน่นกก็ลคนไมพี่น้องเอยาใมีทน้องหละมาถอยกันูอะคนดีเนาะกูะคนมอกก็ดึงกันเชื่อกันงานนงานพี่น้องเลย พุณแรกมาเนี่พี่น้องเลยคุณก็ลงเลยใช่คุณตกพี่น้องเลยแต่คุ้มค่าคุณผลมาอยู่พี่น้องเลยยันผลตกหน่อยก็ยันโดยนอในอันตรายหน่อยเนาะแม่อันตรายนอตกแน่ลูกเพื่อนแต่ลูกสาวห้าขังมัวเป็นน้ำแน่ยันลูกตกกับรั้นพี่น้องเลยเพราะควายชาวบ้านก็ลายมาตกกลางบ้านพี่น้องเลยโดยตัวใหญ่มาแก็วทายทีตอนบ้างกินแหลือไปหน้องโดยมัวควายชาวกลางบ้านเลยเต็มเมื่อขึ้นพี่น้องเนาะโดยมัวควายตอนคุ้ดอยู่ลุ้งกันเอ้ยพี่น้องเราจะได้เป็นโทษแบบนี้เนาะไอ้น้องเนาะ กินน้ำหวานเลยกินน้ำหวานผมไม่เคยมีแหงพี่นเองเลยน้ำหวานกัเพิ่นเตรียมมาให้เรียบร้อยไม่้อแซกันต่อตอนก็ได้สนด้กินน้ำหวานเลยกินพอได้สนใจน่อยเนาะไม่ค่อยแน่าอบผมเคมีแหงจันี่มกิล้นะเจยแครเวลาวันขาวกี มามามาพี่น้องบานนี aba, ้ก็ได้มากินซอยจุกับบัวก้าวต่อพี่น้องหลังจากกินตะุ้งแล้วพี่น้องเนาะก็มากินซอยจุต่ออีกพี่น้องอัดตมาเฮือนเอื้อเพลินกันมาเนี่พี่น้องนะถ้ากินตะุ้งถ้ากินซอยจุโพดโพลอะไรพวกนี้กัพี่น้องจักสรยาทองในไส้พี่น้องเนาะจักน้ำวงน้ำบานเอื้อเพลินกับพี่น้องมีควาจิตน้ำใจทั้งเฮือนอาบานบานน้องใจดีชาแนลขอพี่น้องเนาะ มามาพี่น้อยมาแซ่บๆเหมือนกันมาเนี่ยวอลลายห้าง่พี่น้องเขาๆเขมามามาเด้อพี่น้องกินข้าวเหกันมานกระดาษแซ่บๆก้าบกันนี่ครพี่น้อยกัดกัดกััพี่น้องจน้เนาะเนาเาคนพดทางเ็ดา

กินหน่อยผู้เดียวหรือไปให้มันได้มาเดาข่าวของการดิ้นแบเลยพี่น้องเลยไปดิ้อเลยเลยนข่าวกินนตามเหมือนกินไหนดิ้นตามมึงแล้วทีนี้กันแล้วกันเมื่อกี้นี่ก็กินส้มเมื่อกี้กับพี่น้องแล้วมีกระสไอยู่พี่น้องเลยบ่ลองจับลองแลอวกันนี่นะเอาได้เอาได้เิ้นกันขับหมดนะเป็นเด็กโลกมีเรื่อมีแหงเนาะพี่น้องเพราะว่าเอาตอนนี้กันนักมาซาโหดพี่น้องเลย ล้วกินเนื้อมาพอมีแหงใส่้าวเยน้ัแม่เ่ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ้ากิน้ามกันยิมาหิมอยู่ามาแม่พี่อไ้มาทำูมาเอาเลยมันก็ขรดงเาน่งซนกันพี่น้องมาแล้ว่พี่น้เด้อ่น้ยมผู้คนจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว่งไทยในต่างประเทศได้วคนบูมมากกบบานองกินเล็กันได้หน้เลยเออลนเรื่องก่อนี่ แบบวทำทูมหลายคนเนี่ยเพราเขาจเหล้ากิเอาได้หรือเปล่านะแคบแบแคบทำคกิแหงไว้ทอเขาทอดเนาะรพวกอักบแม่ชนไฝ่ใบมะเแล้วก็ใบมะเฟืองอ่าไนม่ไา้ไปหน่อยใงมาแตงได้มาแตงใบมะตูมโอ้พอแล้วพอแล้วพแ้ ่นนเขามากพัทอดักบีทนะพัรมาติส่วนจะแล้วเราเตะเต็มต็ลืมตามเพื่อคนพากอะไลืมไปไปนยังได้ไได้อีกันนี่ปลา้องแล้วพลเด้อไปปลาองเามาดูพ่ไป้น้ำป่างเงตั้ะ มมมดเนาะ้วามากินตายยุตายเกินนี่นี่หนึ่งแล้วนี่จ้ากินพานพี่น้องเลยทังแม่เพื่นเป็นไเทั้งลกทังเต้าแลังนีกองเลยโอ้ทำไมเลมาเลยี่องเลยอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องนกอาทางว่เก้าก็ได้กนข้ากินน้ำอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเอ้ กสำหรับคลิปนี้ทางเรจะได้ล่ำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ่อๆกันระวังคลิปหนักต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะกสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆาีน้องๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าเขาคลิปต่อไปนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาหรัพี่น้องมีความคิดความเห็นจากในกระเาะพี่พ่อน้องคอมเมนต์มาทางว่าเขาได้พี่น้องเนาะกจงขอขอบคุณและขอบพระคุณทางเอฟซีหลายๆท่านที่ได้เข้ามาฮับเบิ่งกับสมแต่โตหรือจนจบหรือบัคหมดโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ลำรับพระจากพ่อแม่พี่น้องไปสุดท้ายนี่ทางขอาเ่าขอกว่าคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีลาไปแล้วพี่น้อง